สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูนาจะมาสอน นักเรียนเกี่ยวกับตัวพยัญชนะไทยที่เหมือนกัน ก่อนอื่นนะคะครูนาก็มีแบบฝึกอ่านกอไก่ถึงฮอนคูกมาให้นักเรียนดู แต่ครูนาคิดว่านักเรียนคงจำพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนคูกได้ทุกคนแล้วนะคะ เรามาดูตัว พยัญชนะไทยชุดแรกที่ครูนาเตรียมมาให้ เพื่อฝึกนักเรียนให้นักเรียนหัดสังเกต ว่าตัวไหนที่มันเหมือนกัน ดูชุดแรกคือปลาก่อนนั่นนะคะ ก่อนอื่นเรามานับก่อนนะคะ นับปลาก่อน 1 2 3 4 นักเรียนลองสังเกตดูให้ดีนะคะ ตอนนี้เรามาลองดูดิว่าปลาตัวที่1คือตัวพยัญชนะอะไร นักเรียนพูดตามคุณนานะคะ ตอเต่า ตอเต่า คอควาย คอควาย คอคน คอคน คอควาย คอควาย นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ ว่าตัวไหนที่เหมือนกัน ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมคะ คุณนาคิดว่าไม่ใช่นะคะ อ้าว ตัวนี้ล่ะคะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวคุณนาจะเลื่อนลงมานะคะ ต่อไป ชุดที่2คือตัวหมึก ลองมานับหมึกซิว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4 4 ตัวนี้ อ้าว ตัวที่1ตัวอะไรคะ นอหนู นอหนู ทอมนโท ทอมนโท ทอทหาร ทอทหาร นอหนู นอหนู นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าตัวไหนตัวที่เหมือนกันลองใช้สายตานักเรียนมองดูสิคะ สองตัวนี้ใช่ไหมคะ แต่คุณอาคิดว่าไม่ใช่นะคะ สองตัวนี้ แต่ยังไม่บอกว่าตัวอะไรนะคะ คุณอาได้เลื่อนลงมาแล้ว นักเรียนดูสิคะ เหมือนกันไหมคะ เขาเรียกว่าตัวคอควาย คอควาย นอหนู นอหนู วันนี้คุณอาก็ให้นักเรียนรู้จักสังเกตแล้วก็มองลักษณะตัวพยัญชนะไทยที่มันเหมือนกันในชุดที่1และที่2นี้นะคะ ค่ะเมื่อกี้เรานักเรียนได้ฝึกหมึกกับปลาไปแล้วนะคะวันนี้ตอนนี้คุณอามีอีก2ตัวให้นักเรียนมาฝึก เกี่ยวกับการสังเกตให้นักเรียนหัดสังเกตนะคะว่าตัวเป็ดกับตัวเต่าเนี่ยตัวไหนพยัญชนะที่เหมือนกันอีก2ชุดนะคะ ชุดแรกต้องหัดช่วยคุณนานับก่อน 1 2 3 4อ้าวใน4ตัวนี้มีตัวพยัญชนะตัวอะไรบ้าง นักเรียนมาอ่านพร้อมกับครูนานะคะ ถอถุง ถอถุง กอไก่ กอไก่ ถอถุง ถอถุง ชอเชอ ชอเชอ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าตัวพยัญชนะตัวไหนที่เหมือนกัน ค่ะเก่งมาก ถอถุง คุณนาก็จะเอาลงมาก่อนนะคะ ต่อไปเป็นตัวเต่านะคะ นักเรียนมาช่วยคุณนานับตัวเต่าว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4ลองมาฝึกอ่านกับคุณนาว่าในตัวเต่ามีตัวพยัญชนะตัวอะไรบ้าง ฟอฟัน ฟอฟัน พอพาน พอพาน ฝอฝา ฝอฝา พอพาน พอพาน นักเรียนหัดสังเกตดูสิคะว่าตัวไหน มีพยัญชนะที่เหมือนกัน ตัวที่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ นักเรียนต้องดูสังเกตดูด้วยนะคะ มันหางสั้นกับหางยาว ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาทบทวนตัวพยัญชนะที่เหมือนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถอถุง ถอถุง พอพาน พอพาน เก่งมากค่ะ นักเรียนคะ นักเรียน สามารถหรือว่าผู้ปกครองสามารถฝึกลูกหลานของท่านได้นะคะ โดย ให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำบุตรหลานของท่าน และอยู่อย่างใกล้ชิดเวลานักเรียน อ่านหรือว่าฝึกทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรมที่ผู้ปกครองสอนนะคะ เพื่อจะได้เสริมประสบการณ์เกี่ยวกับให้นักเรียนได้ มีความรู้เพิ่มยิ่งขึ้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ที่ครูนาเอากิจกรรมพยัญชนะไทยที่เหมือนกันมาให้นักเรียนฝึกนะคะ ผู้ปกครอง ก็สามารถฝึกเหมือนครูนาได้นะคะ เพียงแต่ผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิด คราวหน้าครูนาจะมี กิจกรรม เกี่ยวกับพยัญชนะไทยมาให้นักเรียนฝึกอีกนะคะ วันนี้ ครูนาขอจบ เกี่ยวกับพยัญชนะไทยเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ